ตอนนี้ครับออกบ้านบ้างเหอะครับผมวันนี้ ไม่ต้องไม่ต้องอ้าวมึงไม่ชอบกูสวัสดีไม่ใช่เหรอสวัสดีครับตอนนี้นะครับออกบ้านบ้างเหอะนะครับผมพาคุณรัฐคุณตงคุณจั๊มเนี่ยมาอยู่ที่ร้านกุ๊กขี้เมา
กูสงสัยอย่างหนึ่งปกติออกบ้านบ้างเหอะมันต้องมีฉากแบบขับรถพากันมาวันนี้ไม่มี
อืม ขี้เกียจ อืม
นับวัน production เริ่มน้อยลงเรื่อย
ไม่ใช่วันนี้เรามาถ่ายอีกเทปนึงอยู่แล้วก็เลยไม่ต้องไม่จำเป็นต้องมาทำท่าเฟกเดี๋ยวคนดูเขารู้
ๆอ่า เขารู้อยู่แล้ว
ใช่เขารู้อยู่แล้วว่าเราเฟก
เดี๋ยวนะโทษนะ ตื่นยัง ตื่นยังเหี้ยทำไมตามไปอย่างงี้วะ
ง่วง ง่วงนอน
นี่รอรอถ่ายไปกี่แบนละ
แต่ว่า ผมรอตื่นผมจะรอแบบตื่นทีเดียวตอนแบบ เจอเชฟ
อ่
ว่า
ดูชุดดูเสื้อที่เขาใส่มาวันนี้ครับ
า
ผมพร้อมขนาดไหนนี่ผมสั่งแบบว่าซีรีส์แบบ
อ่า
รอบแรกเลยปะ
รอบแรกที่ได้กับพร้อมกับบัตรลดราคา สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย
คือเหมือน Early Bird Early Shirt นี่แหละใช่ไหม
Early สุดๆนี่คือผมแบบ
อ่า แฟนคลับตัวยง
ติดตามแบบแน่นอน
สวัสดีครับกลับพบกับกุ๊กขี้เมานะผมวันนี้ก็แน่นอน ทำเมนูง่ายๆเลย กระเพราหมูกรอบต้องคู่กับเก๊กฮวยเย็นๆ <laughs> อย่าแผ่วอย่าแผ่ว <laughs> ไปครับ
ก็
คุณเปิดคุณเปิดรายการแบบพี่เป้ได้ไหม
สวัสดีครับผู้ชม
ต้องแคปมือนะแคปมือ
มันต้องคัดแล้วดึงออก
แคปมือ
อย่าแผ่วอย่าแผ่วจำได้แค่นี้จำอย่าแผ่วอย่าแผ่ว
ไม่ได้ไม่ได้สนใจวิธีทำอาหารใดๆว่า
ไม่ผมชอบทุกอย่างคือไม่ว่าอะไรก็ตาม
อ่า
อย่าแผ่ว
อ่า
อืม
งั้นวันนี้ก็ขอเชิญคุณเป้เข้ามาเลยฮะคุณเป้ฮะ
ทางไหน
อ๋ออยู่นี่อ๋อ
อยู่นี่สวัสดีครับ
เดี๋ยว
นี่
สวัสดีครับ
อย่าแผ่วครับอย่าแผ่ว
อย่าแผ่วอย่าแผ่ว
อย่าแผ่วนี่คือหมดเลยใช่ไหมต้องหมดเลยป่ะ
หมดเลยได้นะไม่ติดโอ้โหนี่เจอตัวจริงเจอตัวจริง
อ้าว
แล้วแล้วทำไมต้องแบบว่ากุ๊กขี้เมาอ่ะคือว่าถ้าแบบกุ๊กปกติอ่ะสมมติไม่ถาม
ให้เดาให้เดาขอเดาขอเดาได้ไหม
ไม่ถามไม่เฉยว่าอยากอยากรู้ว่าในระหว่างเมากับไม่เมาอ่ะทำอาหารเมนูเดียวกันอันไหนอร่อยกว่ากัน
ตอบได้เต็มปากเลยว่าไม่อร่อยทั้งคู่
ครับ
อ๋อ
หยอกหยอกหยอกก็คือตอนเมามันจะกินรสจัดขึ้นพอลิ้นเราเหมือนตายด้านอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
ปกติเปิดกี่โมงครับเนี่ย
ปกติเปิดห้าโมงเย็นครับห้าโมงครึ่งก็ปิดแล้ว
ลูกค้าสั่งเยอะเหรอฮะ
ไม่ทำน้อยครับ
อ่าเยี่ยม
หยอกหยอก
ผมอยากรู้แล้วว่ากุ๊กขี้เมาของพวกคุณทั้งสองคนเนี่ยรสชาติมือหรือว่ารสชาติอาหารของร้านนี้เนี่ย จะเป็นอย่างไร
การที่ตั้งชื่อว่ากุ๊กขี้เมาเนี่ยเป็นการแบบกุศโลบายให้รู้ว่าร้านนี้อร่อยนะทำจากกุ๊กขี้เมาอย่างนี้หรือเปล่า
รสถึง
อ่าถึงถึงเครื่องอย่างนี้ป่ะ
อืม ก็นิดนึงมั้งครับแต่ว่าผมเป็นแบบตั้งตามไลฟ์สไตล์ตัวเองด้วยเพราะว่ามันก็เมาจริงๆเลยเมาจริงด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อ
อ๋อ
อืม
ก่อนเนี่ยผมเปิดร้านสองทุ่มแล้วก็ปิดเช้าอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่า
อ๋อตามไลฟ์สไตล์
อ๋อ
คือไลฟ์สไตล์
เรา
ร้านกลางคืนร้านกลางคืน
เลย ลูกค้าก็แบบด่ายับเลยบางบางคนมายืนรอบอกไหนบอกเปิดสองทุ่มครึ่งไงบางทีสองทุ่มครึ่งผมก็แฮงอยู่แฮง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 อยู่ก็
แฮงอยู่โทษที
อ่า
พวกนายสองคนคือฝาแฝดเลยนะเนี่ย
เออ ทำงานได้ดีทำตามปรัชญาของเราแต่ถ้าเกิดได้เริ่มทำแล้วเนี่ยอย่าแผ่ว
อ่า อ่าใช่ครับ
อ่าแล้วถ้าทำแล้วต้องทำสุดแบบนี้
ให้มันสุดอย่างนี้
ตามสุดครับ
อ่าอย่างอย่างอย่างนี้เรียกว่าอะไรนะ
อ่าเดี๋ยว
นี่เป็นซุปเปอร์เนื้อตุ๋นครับ
อ่
อันนี้คุณได้ข่าว
ซุปเปอร์เนื้อตุ๋น
า
ว่าคุณชอบมากเลยอันนี้
อันนี้ที่ผมพูดถึงว่าที่ผมสั่งสั่งมาปุ๊บก็คือ
นี่
ตอนนี้จะมีหอมหอมเจียวด้วยใช่ไหมครับ
มีหอมเจียวด้วยครับผม
อ่าหอมย้วยหมดเลย
ได้ครับ <laughs> เอากลิ่นเลยเอากลิ่นเฉยๆก็คือเป็นซุปเปอร์แบบอีสานครับแต่ว่าเพิ่มตัวหอมเจียวเข้าไปนิดนึงเพื่อให้แบบมันโดดไปทางอิสลามนิดนึง
ครับผม
เนี่ย
เนี่ยครับ
ชอบสายตารัดมากเลยแม่งแบบ ภูมิใจมากอ่ะแบบเออ
ไอดอลเขาอะ นานๆก็ใส่เสื้อแบบเหมือนใครสักทีอะปกติเขาไม่
นี่
เออ
แต่จริง
ชอบใส่เสื้อทีมนะ
ผมขออนุญาตพูดนะจริงๆผมอะมสองผมเล่นดนตรีกับพวกพี่เขานะครับเพราะว่าแบบตอนนั้นก็คือแบบเป็นรุ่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 นนั้นด้วยแหละครับแบบว่าเริ่มเล่นดนตรี
อืม แล้วเลิกเล่นเพราะเลิกเลิกเล่นเพราะอะไร
ก็เพราะพวกพี่เขาเหมือนกันครับ
เพราะพวกพี่เหมือนกัน
หยอกหยอกครับยังเล่นอยู่ครับ
ส่งสวย
ส่งดีส่งดีส่งดี
ต้องสวยต้องสวยกลับมาเรื่องอาหารดีกว่า
ครับผม อันนี้ไม่ต้องบอกก็รู้นี่เต้าหู้ทอดนี่ใช่ไหม
ใช่ครับแต่ไม่ใช่
มันแตกแตกต่างจากจากที่ไหน
ผมสั่งทำพิเศษจากทางใต้คือจริงๆถ้าเห็นข้างนอกเนี่ยก็จะเหมือนเต้าหู้ตามข้างทาง
เออ
ใช่แล้วพอกินปุ๊บเนี่ยก็จะเข้าใจเลยว่าเป็นก็เป็นเต้าหู้ตามข้างทาง
ใช่
เออ
กูจะได้
พูด
แต่ว่า
อะไรเนี่ย
เล่นครับ
จะสั่งทางใต้
สั่งทางใต้แล้วก็คือข้างในเนี่ยถ้าพี่อาจจะพี่ลองชิมพี่จะรู้ว่าข้างใน
เวลาสั่งสั่งไงเวลาพูดภาษาใต้สั่งไงสั่ง
เต้าหู้เต้าหู้
โอเค
แสดงว่าสั่งทางใต้จริงแสดงว่าสั่งทางใต้จริง
ขอบคุณมากครับที่ส่งให้ ไม่แต่ข้างในเนี่ยจะเป็นเนื้อคัสตาร์ดเลยพี่คือหมายถึงว่ามันจะเป็นเต้าหู้เหมือนเต้าหู้นิ่ม
อ่า
เนื้อเนียน
แต่ข้างนอกเป็นใช่ครับเต้าหู้ข้างนอกจะเป็นเต้าหู้เหลืองคือพี่ลองกินจะรู้ว่าแตกต่าง
ตักเอาซุปเปอร์มาตักให้
อันนี้แหละครับอันนี้แหละครับ
ตัวนี้จะเป็นไข่ขยี้ทะเลนะครับผมไข่ขยี้ทะเล
ไข่ขยี้ทะเล
ไข่ขยี้ทำไมขยี้นะฮะ
ไข่ขยี้เพราะว่าใช้ตะบวยขยี้เลยเต็มที่
อ่า
อ่า
อ๋อคือตีให้มันแบบไข่ข้นเลยใช่ไหมตีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับตี
อันนี้ทะเลอ่าวไทยเรืออันดามันฮะ
อ่าจะเป็นทะเลกรุงเทพครับเพราะว่าซื้อที่สวนสยามใช่ครับตัวนี้
อ๋อสวนสยาม แต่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 
อืม
<laughs> คือจริงๆไข่ตัวไข่ขยี้เนี่ยเอามาเพื่อแก้เผ็ด
อ๋อ
อ่าง่ายๆเลยคือรสจะรสอ่อนมากเพื่อว่าแบบที่กินซุปเปอร์เผ็ดกินคั่วพริกเกลือเผ็ดกินกะเพราเผ็ดแล้วตัวนี้ตัด
อืม
ให้มันแบบว่า soft ลงมานิดนึง
อารมณ์เหมือนกินอาหารป่าแล้วกินไข่ตุ๋นตาม
ประมาณนั้นได้
อ่ามาถึงอันนี้ฮะ
ดูเนื้อ
อ่า
พี่ดิมชอบเลยดูเนื้อ
โอ้ไม่แค่กลิ่นก็ดีแต่แค่กลิ่นก็ดีมากแล้วอ่าอันนี้คือเนื้ออะไร
ตัวนี้เป็นเนื้อเค็มทอดตัวนี้ทำเองครับเนื้อเค็มทอดครับ
อ๋อทำทำทีทำเป็นชิ้นใหญ่เลยไม่ใช่ทำเป็นชิ้นเล็กใช่ไหม
ไม่เค็มทอด
ใช่ครับเราก็เอาไปตากแต่ว่าเราของเราเนี่ยตากในตู้อบด้วยไม่ตากแดดเพราะว่ามันสกปรกตากในตู้
อืม
อ่า
อบลมร้อน
โอ้ยอันนี้พระเอกพระเอกคุณตรงคุณตรงถาม
อ่าครับ
โอ้โห
หน่อยสิอันนี้
ตัวนี้เลย
อันนี้อะไรฮะอันนี้อะไร
ตัวนี้เป็นกะเพราเนื้อกะเพราเนื้อสับครับผม
กะเพราเนื้อสับอันนี้เมนูโปรดของผม
ใช่ครับ
ผมสั่งบ่อยจัดจ้าน
ส่วนใหญ่ ใช่
เผ็ดมาก
มาถึงจานนี้คุณตรง
หมูกรอบคั่วพริกเกลือ
อ่าตัวนี้ภูมิใจเสนอเลย
ไม่ต้องพูดอะไรมาก
ลองกินเลยครับดัง
เครื่องแม่งครบมากอ่ะ
แครปแน่นอน
อืม
หมูกรอบเหรอฮะ
ฟันครับ
เยี่ยม
ซึ่ง ดังของของคุณเป้เป็นสอนทำหมูกรอบใช่ไหมอ่า
ใช่ครับผมกรอบ
ถามจริงๆ
ครับ
เกลือได้ใส่ไหม ถามจริง
ลืมตลอด
แต่ว่าใส่อะไรแทน
ใส่ชูรสแทน
อ่า
เค็มเค็มปลาแรมปลาแรมเหมือนกัน
การันตีความอร่อย
ทำได้ดี
อันนี้ก็อะไร
ตัวนี้เป็นปลาหมึกกรอบปลาหมึกก็คือปลาหมึกไปชุบแป้งทอดให้มันกรอบๆหน่อยผัดไข่เค็มผัดซอสไข่เค็ม
พริก อ่า อ่า หมึกไข่เค็มแต่ว่าต่างกันที่ว่าไม่ใช่หมึกสดเป็นเป็นหมึกชุบแป้ง
ใช่ครับเพราะว่าให้มันดูเยอะไงมันมีแต่แป้งนะปลาหมึกไม่มี
อ๋
อ่า
ใช่ครับ
คือถ้าเกิดร้านทั่วไปใช้ปลาหมึกร้อย
อ
ไม่
กรัม
อ่า
แล้วไม่
เราก็ใช้แค่ห้าสิบกรัมแต่
เออซื้อเครื่องแป้งเอาเออ
แล้วพอหมึกสดไม่สดพอชุบแป้งอ่ะกินแล้วก็ไม่รู้อยู่ดี
ไม่รู้ได้
อ่า
แล้วก็เคลือบหวานๆเอาแล้วก็ใส่ผงชูรสนี่
ครับ ได้ครับ รวยตายกู
โอ้ยเสีย เดี๋ยวก็รวยไปหา
<laughs> อันนี้เป็นตัวที่พี่รัฐบอกว่าพี่รัฐชอบก็คือตัวหมูปิ้งใช่ไหมครับ
อ่ะพี่ตงชอบ
หมูปิ้งเผ็ดไฟลุกที่พี่ตงชอบแต่ว่าวัน
พี่ตงชอบพี่ตงชอบ
เผ็ด
นี้
สูตรเผ็ดหรือเปล่า
มหาศาล
อ่ามหาศาลแต่ว่าณวันนี้คือหาคนเสียบเนี่ยลำบากไม่มีที่เสียบด้วยก็เลยเลิกเสียบแล้วก็เลยหายเป็นแผ่นแทน
อ๋อก็เลยมา อ๋อมีหน้าล่ะ
แต่หมักหมักเหมือนเดิม
หาในแอป Delivery ไม่เจอละ
ไม่มีแล้วครับ
แต่ปรุงเหมือนเดิมรสชาติหมักเหมือนเดิมใช่
ปรุงเหมือนเดิม
พี่ตงชอบพี่ตงชอบ
ไหม อืมอืมอืมเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า
เริ่มด้วยเต้าหู้เนี่ยเป็นการเปิดก่อนว่าเอ้ยเทคเพราะว่าพอมันไม่ร้อนแล้วมันไม่อร่อยด้วยครับ
อ่ามา
ได้
น้ำจิ้มอะไรผงชูรสไหมฮะ
แน่นอนครับ
จะเหลือเหรอ
นี่แหละปรัชญาของเรามันต้องมั่นคง
เพราะว่าตัวโต๊ะ ใช่ใช่พี่ สั่งทำพิเศษ
เขา
อ่ะเป็นไงจ๊ะ
ก็ได้ texture นอกได้ texture ใน
อ่า
อ่า
รสบางยังไม่เข้มข้นกว่าอันอื่น
อ่า อ่าแต่ว่าพอใส่อันนี้เข้าไปปุ๊บเข้มเลยนะ
อ่า
อ่า
อ่ะไปอันอันนี้ที่ที่คุณปลดปานคือนี้อ่ะไปหมูกรอบมาแล้วฮะลองกัด
คมเลยอ่ะ อ่าอันนี้หมูกรอบนะ
ฟังเสียงนะใกล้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 กรามหน่อย
เป็นไงครับ
อืม
เวฟบอก
ถ้าไม่กรอบก็เดี๋ยวบีบขวดเอาแคลบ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 
อ่าเออ
เออก็ได้นะ
มันต้องกรอบต้องกรอบตลอดใช่ไหมอันนี้คือหมายถึงว่าแบบปกติ
ได้นะครับ
คิว ซี ไหมว่า
คิวซี
ถึงถึงลูกค้าแบบต้องไม่ต้องกรอบ
ครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะหมูกรอบทำน้อยมากเพราะว่าเราไม่อยากให้ค้างเลย
ผมว่า
อ๋อ
สมมติว่าตั้งใจให้หมดประมาณสองทุ่มเนี่ยหมดแล้วเพราะถ้าเกิดมันไหลไปถึงสามสี่ทุ่มมันก็
อืม
มันมีเวลามันจะมีอายุของมันอยู่
จะเริ่ม อ่า ใช่ shelf life มันจะน้อยครับ
กินก่อนแล้วกันเดี๋ยวไม่กรอบ
อ่าลองดูพี่
เฮ้ยเอาเอาน้ำจิ้มไปด้วย
อ่ะลองชิมดูครับคุณดิมครับ
เนี่ย
เป็นไงครับ ชัวร์ไหม
ตัว
ชัวร์
พูดไม่ได้แล้วดิติดฟันหมดแล้ว
เหนียวเหนียวทุกซอก
เหนียว
อันนี้ซุปเปอร์หมูตุ๋นใช่ไหมครับ
เนื้อครับเนื้อ
อ๋อซุปเปอร์เนื้อเนื้อตุ๋น
อ่า เนื้อตุ๋นครับ
โอเค
อร่อยใช่ไหม
อ่าอันนี้จะเป็นตัวซอฟ
เอ้ยผมว่า ดีนะมันเหมือนกับว่า มันเหมือนเป็นซุปเปอร์แต่ว่ามันมีความเป็นต้มแซ่บด้วยอ่ะมันไม่ได้แบบว่าเป็นซุปเปอร์ที่เอามาเปรี้ยวนำอย่างเดียวอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่
อันนี้ผมขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนิดนึง
อ่านี่ไข่ขยี้ครับ
ไข่ขยี้นะ
อ่า
ขยี้กี่วิ
สามวิครับ
ไม่มากไม่น้อยกว่านี้
ไม่มากกว่านี้ละ
กระทะร้อนๆลงสามวิตั้ม
อ่าร้อนปุ๊บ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 ขึ้นเลย ใช่ครับแล้วคนกินก็
ไม่กล้าแตะน้ำเลยอะ
จะหนักไปทางท้องเสียหน่อยเพราะไข่ไม่สุก
ผมว่าอันนี้นะ เอาวางหน้าจำหมดเลย
อันไหน
ทางจำ
ไข่ขยี้
อ๋อพี่เขาชอบแบบนี้
อ๋อ
อืม
นี่พี่ตงพี่ตงชอบปลาหมึก
ขอบคุณครับ
กินทั้งชิ้นเลยครับเชื่อผมเพราะเนื้อข้างในมันจะเด้งมาก
ใช่เพราะสุดท้ายแล้วเนื้อมันน้อยอยู่แล้วไง ก็คือกินทั้งชิ้นไปได้เลยเพราะหั่นมันหั่น
อ๋อถือว่า
เออ
หั่นมันจะไม่เจอเนื้อ
กว่าจะผ่านแป้งไปเจอเนื้อ
คำใหญ่เหมือนกันนะ
เออหั่นมันจะไม่เจอเนื้อ
คือคือ
เจอซอสเจอแป้งกว่าจะเจอเนื้อ
เออ เออรู้จริง
คือ คือเรื่องของเรื่องอ่ะชิ้นชิ้นกูใหญ่มาก
เอาลองนะชิมดูนะ
หมดจริง
อืม
ทั้งทั้งหมดนะ ออินนะ
โอ้โหนะ โอ้โหนะ
โคตรโหด ดีมากครับเมนูนี้นี่พระเอกพระเอกพระเอก
อ่านี่ลองดูครับ
วากิว วากิวคุณรัฐ
แต่กินเปล่าๆนี่ผมต้องบอกเลยนะว่าอาจจะเผ็ดไปหน่อยนะ
อันนี้
แรงนะแรงแรง
อืม
แรง
นี่คือนี่คืออะไร
แรงแล้วอันนี้แรงแล้ว
แรงมาก
นั่นช้อน
แรงครับ พี่ตรงกินอันนี้สักหน่อยนึง
หมูปิ้งเผ็ดมหาศาล
อ่าอันนี้ เผ็ดไฟลุกเผ็ดไฟ
ภาษาอังกฤษคือว่าหมูปิ้ง come to court
อะไรวะ
เผ็ดมหาศาล
อาหารป่า
come to court
ภาษาอังกฤษซะด้วย
ก็ไม่ได้ด้วยไม่ได้สักคาเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
เป็นไงฮะ
ไม่ไหว พี่ลองชิมพี่ลองชิม
มันอย่างนั้นเลยเหรอมันอย่างนั้นเลยเหรอมันอย่างนั้นเลยเหรอ
ต้องลองครับ
หวานเผ็ดหวานเผ็ดเผ็ดหวาน
ใช่ครับหวานเผ็ด
เผ็ดหวาน
และนี่ฮะ กุ้งดองน้ำปลาน้ำปลากวน
ปลากวนใช่ครับ
ทำไมต้องน้ำปลากวนฮะ
อ่า
คือตัวนี้คือเอาน้ำปลาน้ำปลาเนี่ยไปตีกับน้ำตาลปี๊บก่อน ก็คือกวนให้เป็นน้ำข้นๆแล้วก็มาดองดองวันหนึ่งก็ทานได้เลย คือรสชาติเนี่ยจะไม่เหมือนกุ้งสดที่ว่าที่ราดไม่เป็นตัวนี้จะมีรสชาติ
ราดอ่ะ
texture แตกต่างกัน
คือมันดูดน้ำเข้าไปแล้วดูดน้ำซอสเข้าไปแล้วน้ำปลากวนเข้าไปแล้วใช่ไหมอ่า
ใช่ครับใช่ รสจะจัด
กินกับ กินกับซีฟู้ด
เนี่ยซีฟู้ดครับลองลองครับลอง
อ่า เนี่ยดูพี่ตรงพี่ตรงชิมไปดูปั๊บปั๊บดูท่าครับ
เออ อุ้ย
ช้อนตูด
กุ้งตัวเบอเริ่มเลยนะ
ใช่ครับ
กุ้งดองน้ำปลากวนฟ้าช้อนตูดกิ๊กกิ๊กกิ๊ก ตบไปนี่
อืม
อืม
ครบสูตร
ลายไหล
เป็นไงบ้างครับอากาศวันนี้ค่อนข้างจะมันร้อนหน่อยนะ
ก็ ฝนตกเยอะครับแล้วก็เนี่ย
ครับผม
อ๋อ
น้ำเริ่มท่วมแล้ว
น้ำเริ่มขังแล้ว
ใช่มันก็ต้องแบบว่ามันก็รถติดด้วย
จริงๆอ่ะเออ ไม่ชอบเลยจริงๆ
อะไรนะ
หมดแล้ว
ชอบชอบไหมฮะข้าวส้ม เป็นไงบ้างรสชาติเป็นไงคุณ
อร่อยมากๆความพอน้ำปลาใช้น้ำปลาที่ดีแล้วก็
มันต่างจาก
มีน้ำมีกลิ่นของน้ำตาลอ่ะกลิ่นของน้ำตาลปี๊บหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ
ใช่ครับ
อืม
ดองเข้ามาแล้วมันซึมเข้าไปอยู่ในเนื้อกุ้งอ่ะแล้วตอนที่เรากัดไปมันก็แบบไหลออกมา
คือมันน้ำ ออกมาอย่างเงี้ยระเบิดมา
ใช่บวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราราดไปก็คือครบเครื่อง
เป็นไง
ต้องตบมือด้วย <laughs> ตาม step <laughs> อ่าครับ
ใช่ไหมก็อยู่กับแหมกุ๊กขี้เมาก็ต้องปั๊บเดินมาอย่างนี้เลย วันนี้ครับจากโจทย์ที่ผมขอร้องให้กุ๊กขี้เมาทำก็คือว่าเฮ้ยวง Tattoo Colour ชอบกินเนื้อ แล้ววง Tattoo Colour ก็ชอบปาร์ตี้
อ่า อ่า
น่าจะมีเนื้อกับเหล้าหรือเนื้อกับเครื่องหมักดองอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ่า
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยกุ๊กขี้เมาจะรังสรรค์อะไรให้ผมทานวันนี้ครับ
อ่า
อืม
วันนี้ไม่เชิงรังสรรค์มากเพราะว่าเราเน้นเป็นเรื่อง
ครับผม
ingredient มากกว่าวัตถุดิบตัวนี้คือห่วงมากจริงๆอ่ะซื้อ
อ่า อ่าฮะ
คือยังไม่มีขายเลยนะแต่ว่าคาดหวังว่าจะขายแต่เนื้อมันมาน้อยมากก็คือตัวขอ้งคั่วตับ
โอ คั่วตับ
เนื้อคั่วตับใช่ครับ
เนื้อคั่วตับคือเนื้อวัวส่วนที่ติดกับตับเหรอล่ะฮะใช่ไหม
ใช่ครับอยู่เขาเรียกสันในห้อยคือจริงๆตัวเนี้ยเขาเนี่ยไม่เอามาใช้กันเลยคือถ้าคนธรรมดาเลาะวัวเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าถังพืชมันเยอะมาก
อ่าฮะ อ๋อสันในห้อย อ่า
ก็โยนไปตุ๋นแม่งเลยก็อร่อย
อ่า อ่า
แต่ว่ามีพี่เจ้าหนึ่งซึ่งเป็นพี่ของผมเองเนี่ยที่ทำร้านเป็น butcher เนี่ยเขาบอกว่าเป้ถ้ามึงชอบเนื้อมึงลองกินตัวนี้
อ่า ส่วนนี้นะ
ส่วนนี้พี่ละพี่เลาะผังผืดให้ออกหมดแล้วตัวนี้แม่ง
ส่วนนี้นะ ล่างบนที่บอกว่ามันมันถูกประกบด้วยผังผืดอยู่ข้างล่างข้างบนพอเราออกปุ๊บเนี่ยคราวเนี้ยวันเนี้ยเลยบอกว่าจะไม่รังสรรค์มากเพราะวัตถุดิบเนี่ยการทำแค่แค่การทำก็ยากมากแล้ว
อ่าล้างบน ใช่ใช่ครับ อ่า ชู ใช่ครับ
ในการที่ทำมาเป็นอย่างนี้
คือ butcher มายากแล้ว
แล้วไม่ได้มีขายที่ร้าน
ไม่มี
อ่า
อนาคตมีกำลังเก็บอยู่รวบรวมเพราะว่ามันได้มันน้อยมากเป็น
ครับ อ่า
rare สุดๆวันนี้ก็
วันนี้เราจะจะทำเมนูที่ชื่อว่า
ไอ เนื้อคั่วตับย่างจิ้มแจ่ว
เอาแค่ย่างพอแล้วแล้วแล้วเหล้าอยู่ตรงไหนเหล้า
อ่า เดี๋ยวทำให้ดูเลยอ่าเริ่มเลย
อ่าโอเค รอดูครับ
ไปครับนี่นะคือเราปรุงสไตล์ฝรั่งหน่อยเพราะว่าเนื้อของดีๆเนี่ยเราจะปรุงเยอะ
ครับผม ปรุงคล้ายๆ red red meat red meat
เสีย อ่าเวทมีเราใส่เกลือนิดนึง
อ่า อืม
ใส่เกลือไปเลยนะครับอันขาดไม่ได้คืออะไรอโรมา <laughs> อโรมานี่คือ
อารมณ์อ่ะ
ผงชูรสของ
ฝรั่งอ่าเอามา
ฝรั่งอ่าเราก็ไม่ว่าจะข้ามไปชาติไหนผมก็หาได้ <laughs> ก็โรยไปพริกไทยดำสำคัญเลยพริกไทยดำเนี่ยทำให้มันชูกลิ่นเนื้อได้ดีที่สุดแล้วเพราะมันหอม
อืม ไป อืม คือกลิ่นเลือดวัวกลิ่นเนื้อวัวกลิ่นเนื้อแดงมันจะพุ่งขึ้นมาเลย
ใช่ครับ
อ่า
เนี่ยอ่ะแล้วก็สองด้าน
เอาแค่นี้เลย
แค่นี้เลยแล้ว
เออคือแบบว่าโชว์ ingredient ของแท้
โชยีเนี้ยของแท้คือเราอย่าไปทำเยอะของดีๆแล้วเราก็เพิ่มตัวของน้ำมันไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความชุ่มฉ่ำของ
ครับผม อืมอ่า อ่าฮะ
เขาเรียกว่าของหน้าหน้าเนื้อให้มันไม่แห้งมากเวลาเราย่าง
อันนี้นี่คือน้ำมันอะไรน้ำมันน้ำมันทั่วไปน้ำมันพืชน้ำมันมะกอก
น้ำมันทั่วไปครับน้ำมันทั่วไปเลยแล้วไหนอะเหล้าอ่ะง่ายๆเลย
อ่า
ตัวนี้เนื้อ
ครับผม
ปรุงเรียบร้อยเหล้าเนี่ย
ครับผม
เอาไว้ให้คนปรุงแค่นั้นเอง
อ๋อ
<laughs> ตามบีบไหม
ตามบีฟด้วยตามโทษนะตามบีฟด้วยตามเสื้อมึงด้วย
มีเนื้อ <laughs> มีเนื้อแล้วมีเหล้าเหล้านี่เติมที่ไหนเติมที่นี่ครับผมไม่งั้นทำไม่ได้
อืม อ่า ครับผม
แล้วเราย่างตัวเนี้ยอย่างที่บอกครับเนื้อดีๆเราย่างสุกไม่ได้นะ
ครับผม อ่าฮะ
มันต้องแบบว่ามีเดียมแรอย่างต่ำ
อ่า
อ่าก็ย่างไปเลย
โอ้อันนี้เป็นแบบว่า
อืม
pan grill
ใช่ ส่วนตัวเนี่ยจะย่างแป๊บเดียวพอเพราะว่าไม่งั้นสุกเกินไป ด้วยความที่ว่าเป็นเนื้อเขาเรียกเป็นเนื้อส่วนที่เป็นส่วนดำ
เฮ้ย อืม
เนี่ยความน่ากินก็จะขึ้นมาเลย
หมายถึงว่าเป็นเป็นเนื้อดำเป็นเขาเรียกเนื้อแดงอยู่แล้วคือพอพอพอ
ใช่เนื้อแดงเข้มๆอยู่แล้ว
พอโดนมันเออพอโดนความร้อนปุ๊บมันมันมันจะไหม้มันจะดูดูเป็นรอยเร็ว
ใช่ครับ มาเลย ดูดิ แค่นี้เอง
อืม เขาเรียกนะ grill mark grill mark อ่าจะเป็นเห็นรอยชัดเจนขึ้นรอ
กิวมาร์กิวมาร์ก อ่าแล้วตัวนี้เราก็ rest เนื้อนิดหนึ่งให้ให้ตัวของเลือดเนี่ยมันกลับเข้าไปในเนื้อเพื่อให้ความชุ่มฉ่ำคือตอนนี้พอเวลาลงไปปุ๊บเนี่ยเนื้อมันจะกระจายออกไปข้างนอกหมดเพราะว่าด้วยด้วยความร้อนเลือดกระจายออกหมดถ้าเราหั่นตอนนี้ปุ๊บเลือดจะความหวานจะอยู่ที่เขียงแทน
พักเนื้อไปก่อน ตอนแรกมันเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกมันเกิดอะไรขึ้น เลือดเลือด อ่ะแล้วอาจจะอยู่ตรงริมด้วยซ้ำแต่ตรงเนื้อไม่ไม่มีเนื้อไม่มีเลือดเลย
ใช่ ไม่มีเลยตอนนี้ก็คือให้มันกลับมาเขาเรียกว่าให้มันคืนคืนตัวกลับมา
พอเย็นแล้วเลือดจะวิ่งกลับคืนที่
ใช่ทีนี้เวลากินกันเลือดก็จะแตกในปาก
อ่า และนี่ครับคือเมนูพิเศษที่ผมบอกให้คุณเป้ทำอาหารให้พวกเราทานอ่ะผมขออนุญาตลองคนละชิ้นไหมหยิบหน่อยหยิบหน่อยหยิบไปทั้งชิ้น
อ่า ครับผมเอาชิ้นที่ไม่ใหญ่ก่อน
กินแบบ
หนึ่ง
เปล่าๆก่อนไม่ต้องใส่น้ำ
อ่ะลอง
มะนาว
จิ้มนะ
ลองตัวเปล่าๆ
อ่ากินเปล่าๆก่อนดีกว่า
อ่า อ่านะ
ไป
เอ้ยแป๊บนึง
อ๋อล้างปากเขากลัวเขาเออโอ้โห
มีล้างปากด้วย
กลัวรสชาติอื่นมากวน
ละเอียดละเอียด
นี่นี่
ไอสัตว์
นักชิมของจริงเลยนะเนี่ย
นึกว่าหม่อมถนัดสีไอ้เหี้ย อ่ะนะสามสองหนึ่งไปครับ
นุ่มจัด แล้วหั่นแบบ หั่นเฉียงครับ
นึกถึงวันดีๆบางอย่างของวันหนึ่งเลย
นึกถึงวันดีๆเลยเหรอพี่
ใช่ คือบาง texture ประมาณเนี้ยมันมันได้จากสันในแต่ว่ามันมันไม่ใช่สันในแค่เดียวใช่ไหมฮะ แล้วก็รสชาติปรุงมาอย่างเงี้ยและความสุขแบบเนี้ย มันนึกถึงวันดีๆบางอย่างที่แบบเจอเนื้อที่ดีๆในวันหนึ่งอะ
มันคือ
แล้วมันสบายๆอะ
happiness เว้ย
รสชาติของความ happy
อืม
รสชาติของความสุข
ไปกินไหมอร่อยมากเลยว่ะ
ของเขา
เอาเลย
แก้วกินไหมแก้วมาชิมไหม แก้วมาชิมเร็ว
แล้วใบใหญ่กินอะไรวันนี้
ขอเอาตรงกลางๆหน่อย
เฮ้ยออกจากกล้องดิ
โอเค
ตาโตเลย
เอ้ย
เบิ้ลไปเลยเบิ้ลไปเลยค่ะทุก
ขอ ขอแจ่วได้ไหม
ขอ
คน
แต่ให้ดีเนี่ย
ขอแจ่วให้จำหน่อย
ให้ดีเนี่ย
ขอแจ่ว
หลังจากลองกันมาเรียบร้อยนะครับกับร้านกุ๊กขี้เมา อยากจะให้ทุกคนแบบแนะนำว่าเอ้ยได้คอมเมนต์เด็ดว่าถ้าจะมานะอันไหนมันอร่อยถูกใจคุณยังไง
แต่อันนี้อย่าเพิ่งนะเพราะว่าเขายังไม่มีขาย
อ่า
เอาเมนูที่เขาขายทั่วไป
อ่า
อ่า
อ่าอย่างคุณรัฐมีอะไรบ้าง
ต้องบอกงี้
ครับ
ว่าทุกอย่างมาตรฐานมันมันมันโอเวอร์มาตรฐานอยู่แล้วอร่อยหมดแต่ถ้าเกิดชอบแล้วอยากพูดถึงแล้วแบบอยากจะแบบเอ้ยขอสั่งซ้ำอีกได้ไหมอะไรเงี้ยหรือว่าอยากเอามาชิมดูขอศึกษาว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเงี้ย
อืม
ครับ
ผมให้ไข่ข้น
อ่า
อืมไข่ขยี้เหรอ
ไข่ขยี้
ไข่ขยี้ไข่ขยี้
อ่า
ไม่ธรรมดานะเพราะว่าคุณรัฐต้องบอกว่าคุณรัฐเป็นคนไม่กินไข่นะ
ใช่
เป็นคนไม่กินไข่เลย
เราไม่กินไข่แล้วเราก็ไม่กินของมันด้วย
อะไรก็ช่าง
อ๋อครับ
อ่า
ของผมนะของผมเนี่ย
อ่า
นี่เลย
ปลาหมึกผัดไข่เค็ม
หมึกไข่เค็มครับคือ มันอย่างที่รัฐบอกว่าแก้ที่ pain point จริงๆคือหมึกสดอะเวลาผัดอะมันไม่ติดเนื้อ
เออ
แต่ถ้าหมึกชุบแป้งแล้วเนี่ยพอมันดูดน้ำเข้าไปเนี่ยถึงมันติดเนื้อบางๆอะแต่อารมณ์อารมณ์เหมือนกินไก่ไก่ทอดเกาหลีอะชอบความฉลาดที่ว่าพอไปชุบแป้งแล้วเนี่ยแม่งอร่อยจริงคุณต้องมาลองแล้วคุณจะรู้ว่าผมที่พูดกันอะแม่งพูดพูดหยอกทั้งนั้นอะเพราะ
ไอ้ไอ้หยอกไอ้หยอก
หยอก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 
เพราะกินกันปุ๊บมันจะแบบทุกอย่างจะแบบไอ้เหี้ยมันมีมันมีเรื่องราวของมันมันมีรสชาติของมัน
ครับ
อ่ะคุณตรงเป็นยังไงบ้าง
จำจำก่อน
อ่ะคุณจำ
ผมว่าผมสนใจเต้าหู้นะ
โอ
เต้าหู้
ครั้บ
คือคือโอเค texture มันเรื่องเรื่องที่หนึ่ง ว่าข้างนอกมันก็ดูกรอบแล้วข้างในมันความเป็นแบบว่า
ครีม
<coughs> ครีมครีมนุ่มๆใช่ไหม
ครับ
คัสตาร์ด
แต่คราวเนี้ย พอข้างในมันครีมครีมนุ่มๆแล้วแบบรสรสรสชาติอาจจะไม่ได้ไม่ได้ต้องไปโดดไปทางใดทางหนึ่งใช่ไหมมันจิ้มอะไรมันก็ไปทางนั้นได้อะ
ครับ
อืมอ่ะคุณตรงคุณตรง
คุณตรงครับ
กะเพราอยู่แล้ว
โอ้โห
แฟนแฟนกะเพรามาก
อ่าครับ
เพราะอะไรฮะ
เพราะอะไรครับผม
ครับ
ๆกลมกล่อมอ่ะ ทุกอย่างอยู่ในนั้นหมดเลยความเผ็ดความหวานความเค็มแล้วก็ความที่แบบร่วนของมันด้วยอ่ะกินกับข้าวอะอร่อยมาก
อืม ผัดจนแห้งจนร่วน
แห้ง แห้งมีความละเอียดอย่างเงี้ย
ใช่แล้ว แล้วใส่ใบกะเพราแบบหอมกะเพรามากชอบชอบ
ครับผมวันนี้ครับออกบ้านบ้างเหอะครับพาคุณรัฐคุณตรงมาหาไอดอลเขาที่ร้านกุ๊กขี้เมานะครับคุณจำก็ได้เสพกับอาหารที่อร่อยมากมาย
โอ้ พี่พี่ไอ ครับ
ก็คือวันนี้ทั้งสามคนมีความสุขหมด
พี่เต้ฝากร้านหน่อยครับ
ได้ครับก็
เซ็งเบอร์อะไรฮะ
เซ้งนะครับ
เซ็ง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 เบอร์อะไรฮะ
เซ้งนะครับศูนย์แปดสาม
อันนี้คือฝากร้านใช่ไหมฮะ
ยังไม่เซ้งเพิ่งเปิด <laughs> ชอบชอบร้านก็อยู่ที่ปากซอยนวลจันทร์สามสิบสี่นะครับ ไม่ต้องเข้าซอยแต่เข้าซอยไปไปจอดรถได้ในซอยนะครับผม
ข้าวซอยนี่มีขายไหมฮะที่ร้านนี้
มีครับมีเป็นข้าวซอยเนื้อ
ข้าวซอยคั่วตับ
นะครับผมแล้วก็ข้าวซอยไก่นะครับอยู่ร้านตรงนี้นะครับผมตาตอนยอนนะครับไปกินเลยพี่อร่อยอร่อยกว่าที่นี่
เออร้านเนี้ยอันนี้อร่อยจริงๆอ่ะ
อร่อยครับอร่อยจริงใช่ไหมพี่
ตาตอนยอยผมเคยกินแล้ว
ไปไปเราไปกินตาตอนยอนกันดีกว่า
ไป
เอาไปจริงด้วย
ไปแม่งเลย
ร้านกุ๊กขี้เมาก็เปิดห้าโมงนะครับปิดห้าทุ่มแต่ครัวปิดสี่ทุ่มครึ่งนะครับร้านปิดทุกวันอังคาร ใช่ครับ
มีเหตุผลไหมครับทำไมเป็นวันอังคาร
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคือแฮงก์เลยวันนั้นอะ แล้วก็ก็เลยก็เลยจบวันที่วันอังคารมาตลอดแย่ยอกที่วันอังคารหยุดถ่ายคลิปครับผม
อ๋อ
อ๋อสายทำสายทำ
อาจัมฝากช่องหน่อย
อ่ะ
ครับ
ครับจัม
เฮ้ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง Tattoo Colour ด้วยนะแล้วก็ร้านกุ๊กขี้เมาอร่อยนะเฮ้
อันนี้ไม่ได้เมานะพูดจริง
จริงๆแล้วผมไม่ได้เป็นคนขี้เมานะอย่าแผ่วอย่าแผ่วเนี่ยก็คือมันไม่ใช่เรื่องจริงเพราะจริงๆแล้วผมผมคือ
แทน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  กูจะไม่เมา
ทุกคนรู้ดีนะครับเวลารัดใส่เสื้อตัวนี้
ไม่ทุกคน
ๆถาม
อาการจะเป็นยังไง
จะเกิดอะไรขึ้น
ถามหน่อยว่า แม่มึงเชื่อไหม
ใช่ กูว่าแม่กูก็กลัวเสื้อตัวนี้เหมือนกันทุกครั้งเวลาใส่จบไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่ะวันนี้ขอบคุณกุ๊กขี้เมาขอบคุณทุกคนครับผมครับสวัสดีครับทุกคน
ได้ครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับครับขอบคุณมากครับพี่